ช่วงสุดท้ายของรู้ทันการเมืองไทยนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยแหมหลากหลายเรื่องราวที่จะชวนแขกรับเชิญของเราพูดคุยกันนะคะ เดี๋ยวไปพูดคุยกันเลยกับแกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศหรือคอปทคุณพิชิตไชยมงคลนะคะ สวัสดีค่ะคุณตั้มคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับตั้ม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
เป็นยังไงบ้างคะ ได้ติดตามเวทีปราศัยของคุณทักษิณที่อุดรไหมคะ ฟังแล้วมีประโยคไหนรู้สึกแม่มันขัดหูขัดตาหรือมันอืมนี่มันคนลวงโลกชัดๆบ้างไหมคะ
คือมันมันโกหกตั้งแต่คุณทักษิณขึ้นไปครั้งแรกแล้วแหละฮะ
อืม
อืม ค่ะ
มันมันเห็นหน้าคุณทักษิณแล้วมันทำให้เอ่อเห็นเห็นภาพของบุคคลที่อ้างว่าป่วยวิกฤต
อ่า
และอ่าแล้วให้นึกถึงคำ คำถามที่ย้อนกลับไปในต่างประเทศที่คุณทักษิณบอกอยากกลับเมืองไทยเหลือเกิน อยากกลับเมืองไทยผมจะมาเลี้ยงหลานผมจะวางมือทางการเมือง
ค่ะ
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง
อืม
คุณทักษิณพูดที่ดูไบประเด็นนี้
ใช่ครับใช่ครับ
อยากกลับมาเลี้ยงหลานแต่คุณทักษิณ ขึ้นเวทีปราศัยหาเสียงทางการเมืองที่อุดร คืออธิบายยังไงว่าไม่เกี่ยวการเมืองอธิบายก็ไม่ได้หรอกครับเพราะสิ่งที่คุณทักษิณบอกว่า
อืม
ถ้าจำชื่อเบอร์สองไม่ได้ก็ให้กาทักษิณเบอร์สอง
เออ
คือมันคือเป็นเป็นคนกลายเป็นคนลวงโลกอะฮะ
อืม
คือคือคุณพูดตอนตอนอยากกลับเมืองไทยอีกอย่างคุณมาทำที่เมืองไทยอีกอย่างแล้วคุณมาแล้วคุณก็ไม่ติดติดคุกด้วยดังนั้นเนี่ย มันเหมือนคนโกหก
อืม
อ่าหลอกลวงไปไปไปวันๆนะครับ
ค่ะ ทีนี้อีกท่อนหนึ่งที่แอนฟังแล้วแม่นะคะ อยากจะเอามาถามความคิดเห็นของคุณตั้มเลย แกบอกว่าวันนั้นเนี่ยถ้าไม่ปฏิวัติผมนี่ป่านนี้หายจนไปนานแล้ว อุตส่าห์ปฏิวัติไปตั้งสองรอบนึกว่าจะแก้ปัญหาได้กลับมาสร้างปัญหาใหม่ขึ้นอีก คุณตั้มฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
คืออย่าลืมนะฮะเขารัฐประหารเนี่ยเพราะว่าคุณคอร์รัปชัน
เออใช่ใช่ผมจำได้อยู่ในเหตุการณ์
อืม
เขาไม่ได้คอร์รัปเขาไม่ได้รัฐประหารเพราะคุณจะสร้างให้เขาคนอื่นเขารวยนะ
ใช่ ครับ
ไม่ใช่คือเขา รัฐประหารเพราะคุณคอร์รัปชันแล้วมีคนออกมาท้วงติงแต่คุณไม่ฟังนี่ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองว่า
อืม
รัฐบาลที่ผ่านมาไม่ใช่มีแค่รัฐบาลรัฐประหารนะครับ มีรัฐบาลคุณสมัครสุนทรเวชซึ่งเป็นนอมินีของ คุณทักษิณ มีรัฐบาลของคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์มีรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร แล้วพี่น้องประชาชนในรัฐบาลนอมินีสามสามรัฐบาลเนี้ยทำไมไม่หายจนล่ะฮะ ที่ผ่านมา
อืม
ยิ่งรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรด้วย มีแต่ไม่ไม่ใช่ไม่หายจนนะไปทำให้ชาวนาเขาต้องฆ่าตัวตายเพราะโครงการจำนำข้าวสิบสองคนด้วย
เออใช่ ใช่ใช่
คุณทักษิณทำไมไม่อธิบายรัฐบาลที่เป็นนอมินีคุณทักษิณอ่ะ คุณคุณทักษิณเลือกอธิบายเฉพาะ มุมที่เกิดจากการรัฐประหาร คือรัฐประหารเป็นรูปแบบนะฮะการบริหารประเทศก็อีกแบบหนึ่งเผลอๆผมคิดว่าถ้าเทียบผลงานเนี่ยรัฐบาลที่มาจากรัฐประหารเนี่ยอาจจะมีผลงานดีกว่าคุณยิ่งลักษณ์คุณสมชายและคุณสมัครด้วยซ้ำไป
โตแน่นอนครับคุณสมชายเข้าสภายังไม่ได้เลยเข้าที่ทำงานยังไม่ได้เลยครับ
ดังนั้น
ครับ
คุณทักษิณโยนบาปให้การรัฐประหารทั้งที่การรัฐประหารมาจากการคอร์รัปชันที่เกิดการท้วงติงจากพี่น้องประชาชนคุณแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมแทรกแซงองค์กรตรวจสอบทั้งหมดเลย ดังนั้นเนี่ย ผมว่า วันเวลาที่ผ่านมา มันพิสูจน์แล้วว่า คุณบริหารไม่ได้ถูกต้อง สองคือประชาชนเขาไม่ได้ต้องการเรื่องแค่ว่ารวยหรือไม่รวย คุณทักษิณพูดพูดประโยคเดียวเลยตอนตอนหาเสียงคือต้องรวยขึ้นต้องรวยขึ้น
เออ
แต่สิ่งที่สังคมเขาถามว่า คำว่ารวยแล้วต้องจ่ายมากขนาดไหนแล้ว การเมืองจะปลอดการคอร์รัปชันหรือไม่ ไม่ใช่ว่ามีเงินเยอะแต่รายจ่ายก็เยอะตามไปด้วย
ใช่
ดังนั้นน่ะตัวดัชนีชี้วัดไม่ได้อยู่ที่ความรวย
อืม
หลายคนเขาบอกว่าดัชนีชี้วัดของพี่น้องประชาชนอยู่ที่ความสุขนะฮะ
อืม
สิ่งยังไงที่พี่น้องเขาอยู่แล้วรู้สึกว่ามีความสุข แต่คุณทักษิณจะเอาตัวชี้วัดทางความรวยมามาอย่างเดียวนะครับประชาชนรวยขึ้นแต่นักการเมืองการเมืองโกงขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
ประชาชนประเทศชาติก็ไม่ได้มีความสุขนะฮะ
เอ้าคุณพิชิตครับแล้วอย่างบอกว่าเดี๋ยวจะแจกค่าแรงสี่ร้อยบาทมาแน่เงินหมื่นมาแน่อันนี้มาแน่แล้วอย่างนี้แทรกแซงครอบงำหรือเปล่าครับหรือว่าเออหรือว่าพูดให้พวกเราที่เขาบอกว่าเป็นเป็นหมาฟังอ่ะเพราะเขาบอกไอ้พวกเราเห่าหอนเป็นหมา
เออหมาก็อยู่ส่วนหมานะคะ
เออผมก็อยู่ส่วนหมา
คือ คือวันนี้ผมก็งงว่าคุณทักษิณเนี่ยไปหาเสียงอบจนะฮะ
อ่า
ไปหาเสียงอบจแต่ไปพูดนโยบายประเทศ
อ่า
ในฐานะ ในฐานะสทล
อืม
<laughs> เสือกทุกเรื่อง
ในฐานะสทลคุณไปพูดนโยบายประเทศ
อืม
มันก็เหมือนชี้นำนโยบายประเทศแทนนายกรัฐมนตรี
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ย คือไม่รู้ว่าใครเป็นหมาใครเป็นหมูหรือว่าใครเป็นอะไรนะฮะแต่ที่แน่ๆว่าคุณทักษิณต้องต้องเข้าใจสถานะตัวเอง
อืม
นะครับคุณสทลไปทุกเรื่องคุณก็ต้องถูกเขาตรวจสอบไปทุกเรื่องเช่นกัน
อืม
คุณอย่าไปด้อยค่าการตรวจสอบว่าเป็นพวกชอบเห่าหอนอะไรแบบนั้นไม่ได้
อืมอืม
อย่าลืมว่า ด้วยลักษณะท่าทีแบบนี้ ที่คุณไม่ยอมฟังเสียงคัดค้านคัดค้านตามระบอบประชาธิปไตย ที่ผ่านมาเขาก็ตรวจสอบคัดค้านแบบนี้ตามระบอบประชาธิปไตยคุณทักษิณมีท่าทีไม่รับฟังและดูถูกเขามันจึงเป็นบ่อกเกิดแห่งการรัฐประหารเนี่ย
อืม
แล้ววันนี้คุณทักษิณเนี่ยก็ท่าทีแข็งแบบนี้มาโดยก็ก็ตลอดเลยขึ้นเวทีปราศัยทางการเมืองวันแรก
อืม
ก็ทำท่าทีแข็งที่ไม่ยอมรับการตรวจสอบทางการเมือง
อืม
แน่นอนเขาตรวจสอบไม่ใช่ตรวจสอบคุณทักษิณอย่างเดียวเขาตรวจสอบเพราะว่าคุณไม่ยอมติดคุกแต่วันนี้เขาตรวจสอบรัฐบาลที่มีลูกสาวคุณทักษิณเป็นนายกด้วยดังนั้นถ้าท่าทีแข็งอยู่เนี้ยอย่ามาโทษว่าถ้าเกิดรัฐประหารแล้วอย่ามาโทษคนอื่นเขา
ใช่
นะครับ
อื ทีนี้ค่ะ การที่ทางคณะคปทเนี่ยไปที่ปปชทราบมาว่าไปทวงถามความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของชั้น สิบสี่ ถึง สี่ ครั้งเลยเหรอคะ คุณตั้มคะ
เฉพาะอย่างเป็นทางการที่ไปทวงถามหลังจากที่ยื่นฟ้องไปแล้วในสี่ครั้ง แต่ก่อนหน้านี้
โอ้โห
อืม
ตอนที่เราชุมนุมอยู่ ก็ไปอีกไปไปอยู่ประจำประมาณ สามสี่ ครั้ง รวมๆแล้วประมาณ เจ็ดแปด ครั้ง
โอ้โ
โอ้โห
นะครับ
ฮ
คือไปทุกเดือนนะฮะ ไปไปตามทุกเดือน
อืม
ไปไปไปเร่งให้ปปชเขาทำงานกันทุกเดือน
ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้อะไรกลับมือมาเลยติดมือมาเลย
อืม
ล่าสุดที่ไปเนี่ยได้คุยกับท่านผู้ช่วยเลขาธิการปปช ท่านก็บอกว่าทางทางคณะสืบสวนข้อเท็จจริง ที่เรายื่นยื่นร้องทุกข์กล่าวโทษไปเนี่ย
อืม
ได้ทำการสรุปสำนวนเรียบร้อยแล้ว
อืม
หมายความว่าก็เรียกพยานเอกสารมาได้บางส่วน เวชระเบียนไม่ได้ เวชระเบียนจากโรงพยาบาลตำรวจไม่ได้ ตอนนี้ก็เสนอให้คณะกรรมการปปชชุดใหญ่เนี่ยตัดสินใจว่าจะไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษเอากับโรงพยาบาลตำรวจหรือไม่ ซึ่งก็มีโทษจำคุกหกเดือนปรับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเนี่ยเรื่องนี้ก็เวชระเบียนไม่ให้มาก็อยู่ที่กรรมการปปชจะไปแจ้งความ และที่สอบพยานบุคคลพยานแวดล้อม แล้วก็เอกสารต่างๆเนี่ยรวมทั้งความเสียหายที่เกิดแก่รัฐโรงพยาบาลตำรวจก็ส่งมาแล้วว่าค่ารักษาพยาบาลคุณทักษิณเท่าไหร่เนี่ยครบถ้วนเรียบร้อย
อืม
ตอนนี้สรุปสำนวนเรียบร้อยแล้ว
อืม
รอส่งให้
อืม อืม
ให้กับอนุกรรมการ
อืม
ซึ่งมีคุณเอกวิทย์เป็นประธาน คุณเอกวิทย์เป็นกรรมการปปชด้วย
อืม
นะครับเนี่ยรอส่งสำนวนนี้ให้กับอนุกรรมการภายในเดือนนี้เข้าใจว่านั้นน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าด้วยซ้ำไป
อืม ครับ อืม
นะครับ ก็ก็รอดูว่าอนุกรรมการจะชี้มูลสรุปมีการตั้งการไต่สวนหรือไม่นะครับ ใครผิดบ้างไม่ผิดบ้างก็ต้องต้องรอถึงถึงเดือนกุมภานะครับ ซึ่งเขาบอกว่าช้าที่สุดคือเดือนกุมภาซึ่งอาจจะมาก่อนหน้านี้ก็ได้ ดังนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้คืบหน้าไปพอสมควร ถ้าถ้าเป็นตัวชี้วัดจากคดีที่สังคมติดตามผ่านมาหนึ่งปีกว่าหนึ่งเกือบเกือบสิบเจ็ดสิบแปดเดือนเนี่ย
อืม
ผมก็ถือว่าก็ยังพอรับได้
อืม
นะครับยังพอรับได้
อืม
เพราะว่ากลไกการร่วมมือของหน่วยราชการให้กับปปชเนี่ยถูกขัดขวางนะครับ แต่อย่างน้อยก็มีความคืบหน้าว่าได้สรุปสำนวนเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม ก่อนหน้านี้มีการตั้งคำถามถึงการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านโดยเฉพาะพรรคประชาชนน่ะนะคะ ว่าแหมทำไมเรื่องชั้น สิบสี่ เนี่ยเงียบเงียบล่าสุดก็มีทางคุณโรมในฐานะประธานกรรมาธิการความมั่นคงที่ออกมาขยับขับเคลื่อนในเรื่องนี้มุมของคุณตั้มคิดว่า อืม ช้าไปไหมคะ หรือจะมีบทบาทสำคัญในการกระตุ้นให้สังคมได้ฉุกคิดเกี่ยวกับเรื่องคดีชั้น สิบสี่ ได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ฝ่ายค้านเล่นการเมืองนอกสภาเกินไป
ครับ
อืม
ฝ่ายค้านไม่หวังผลต่อกระบวนการยุติธรรมเลยนะครับไม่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 ต้องการให้เกิดคือผมไม่แน่ใจว่าทำไมก่อนหน้านี้ฝ่ายค้านไม่ไม่ออกมาตรวจสอบให้เกิดมาตรฐานทางกระบวนการยุติธรรม
อืม
ที่ผมบอกว่าฝ่ายค้านเล่นการเมืองหวังผลประโยชน์ทางคะแนนทางการเมืองมากไปเพราะว่าวันนี้พูดง่ายๆมะม่วงมันจะสุกแล้วอะฮะ
อืม
อืม
มันปลายทางแล้วอะมะม่วงมันจะสุกแล้วอยู่ดีๆคุณจะมาแย่งมะม่วงคนอื่น
อืม
แบ่งคนไปทานมันมันผมว่าคุณเอาเปรียบเกินไปทั้งที่ก่อนหน้านี้คุณต้องเล่นตั้งแต่บทบาทว่าตั้งแต่มะม่วงออกช่อด้วยซ้ำคุณไม่เล่นน่ะวันนี้มะม่วงมันเป็นลูกเป็นผลหลังจากที่สังคมตรวจสอบคุณกลับมาเล่นตอนปลายคือผมถ้ามองแบบนี้ก็คือว่าคุณหวังผลคะแนนมากเกินไปคุณไม่คุณไม่ได้หวังผลต่อมาตรฐานของกระบวนการยุติธรรมของประเทศเลยคุณเล่น
ใช่
อืม
การเมืองอะพูดง่ายๆผมเข้าใจว่าฝ่ายค้านไม่ไม่จริงจังในการตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ
อืม
ผมผมเห็นด้วยกับคุณพิชิตเลยครับไม่มีการต่อสู้เลยไม่มีการต่อสู้ในเรื่องชั้นสิบสี่เลยสักครั้งเดียวแล้วก็การค้านเรื่องอื่นๆผมก็ไม่เห็นเลยครับเพิ่งจะมาแลกหมัดกันตรงที่ทักษิณใส่เข้าไปหมัดหนึ่งธนาธรก็ออกมาบอกเอ้ยผมคนละเรื่องกันเพิ่งจะออกมาเอาแล้วคุณไปฮ่องกงไปทำไมอ่ะอ่า
ครับ
อืม
เออไปทำไมอ่ะ
ผมผมอยากต่อต่อประเด็นจากท่านวรรณวิทย์ถ้าสังเกตสังเกตข้อเขียนของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะฮะ
ครับ ครับ
เป็นเป็นการตอบโต้ที่ที่เบามาก
ครับ
เป็นการตอบโต้เหมือนเหมือนต้องการเจรจาไปด้วย
อืม
เหมือนเหมือนต้องการต่อรองไปด้วยผมคิดว่าการที่ไปพบกันที่ฮ่องกงมันมีมากกว่าที่คุณทักษิณพูดและมีมากกว่าที่คุณธนาธรพูด
ครับ ครับ
คือลักษณะของคุณธนาธรไม่ใช่คนตอบโต้ลักษณะแบบนี้
ครับ
นะครับหลายคนก็อ่านข้อเขียนที่คุณธนาธรโต้คุณทักษิณมันเหมือนเหมือนโต้ไปเจรจาไปเหมือนเปิดช่องทางไว้อยู่นะครับ
อืม แล้วกรณีที่ก่อนหน้านี้เนี่ยวันที่แบงก์ชาติจะมีการประชุมในการเลือกประธานบอร์ดแบงก์ชาติเนี่ย เอาจริงๆทางคณะคปท.กองทัพธรรมสปปส.ก็ไปก่อนหน้านั้นแล้วด้วยนะคะ แต่ก็เลื่อน แล้ววันที่จะเลือกจริงๆเนี่ยก็ไปพร้อมกับรายชื่อประชาชน ห้าหมื่น กว่ารายชื่อถูกไหมคะ แต่ในท้ายที่สุดเขาก็ยังคงเลือกคุณกิติรัตน์เป็นเนี่ย
ใช่ครับ
คุณตั้มรู้สึกยังไงบ้างคะ
คือคือตอนนี้ชื่อยังไม่เป็นทางการนะครับซึ่ง
อืม
ซึ่งก็ทราบข่าวก็คือคุณกิติรัตน์นะครับเพียงแต่ว่าโอเคละเขาก็ไม่ได้มีการประกาศจากจากคณะกรรมการคัดเลือกนะครับคุณสถิตย์ ลีพวงพันธ์ก็ไม่ได้ประกาศรายชื่อคุณกิติรัตน์กระทรวงคุณพิชัยรัฐมนตรีกระคลังก็ยังไม่ได้ประกาศเพียงแต่ว่าสิ่งที่คปท.ห่วงใยคือการเมืองเข้ามาแทรกแซง ถ้าเป็นชื่อคุณกิติรัตน์เนี่ยก่อนหน้านี้คุณกิติรัตน์ ณ ระนองเป็นประธานที่ปรึกษานายกเศรษฐาทวีสิน
อ่าเรียบร้อย
คุณกิติรัตน์ ณ ระนองให้สัมภาษณ์ในฐานะที่ปรึกษานายกเศรษฐาเนี่ย
นี่ไง อืม
ไว้ชัดเจนว่าต้องการเปลี่ยนตัวผู้ว่า
ใช่
ต้องการเปลี่ยนตัวผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทย คือธงคุณกิติรัตน์ ต้องการแทรกแซงตั้งแต่เป็นที่ปรึกษา คุณเศรษฐาทวีสินแล้วไงฮะ
ใช่ครับ
ดังนั้น พอ พอเป็นแคนดิเดตประธานบอร์ดแบงก์ชาติที่เสนอโดยกระทรวงการคลัง เราก็ฟันธงไว้อยู่แล้วว่าต้องการแทรกแซง แบงก์ชาติซึ่งเป็นเสาหลักในในระบบเศรษฐกิจการเงินของประเทศเนี่ย ดังนั้นเนี่ยคปท.ก็เลยค้านเรื่องนี้ นะครับเราก็รู้สึกว่า คณะกรรมการคัดเลือกถ้ายังเลือกคุณกิติรัตน์ซึ่ง ซึ่งยังไม่เป็นทางการก็น่าจะเป็นคุณกิติรัตน์เนี่ย มันจะเข้าข่ายผิดกฎหมายในหลายประเด็นเลยล่ะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ทางทีมทนายเราก็ร่างกันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ
ครับ
ที่จะยื่นยื่นยื่นต่อศาลแล้วก็ยื่นต่อ ต่อรัฐมนตรีต่อต่อที่ประชุมครม.ในวันอังคารนี้นะครับ
พ้นตำแหน่งยังไม่ถึงปีเลยครับคุณพิชิตครับพ้นตำแหน่งที่ปรึกษาเศรษฐาเนี่ยเป็นข้าราชการการเมืองนะครับมีในทำเนียบ
มัน มันมีความชัดเจนระเบียบพรบแบงก์ชาติเขียนไว้ว่า ห้ามผู้ดำรงตำแหน่ง ใช้คำว่าดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะฮะ
ครับ
ดำรงตำแหน่งพอไปดูกฤษฎีกาตีความคำว่าดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะเป็น ลักษณะที่ขยายกว้างกว่าข้าราชการการเมือง คือตีคลุมไปถึงว่าผู้ที่สนับสนุน อำนวยการบริหารประเทศด้วย
ครับ
ที่ปรึกษาเนี่ย ที่ปรึกษาของนายกพอไปดูนะฮะที่ปรึกษาของนายก แต่งตั้งโดยนายกรัฐมนตรีตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยสามสิบ สามสิบสี่ นะครับในหนังสือแต่งตั้งบอกเลยว่าให้หน่วยงานราชการสนับสนุนการทำงานของที่ปรึกษาของนายกคณะนี้รวมทั้งให้เบิกงบประมาณ
นี่ไง นี่ไง
จากงบประมาณ
นี่ไง
ราชการปกติทั่วไป
นี่ไง
อืม
นี่ไง
เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าจะมีการมาเล่นเล่นแร่แปรธาตุศรีธนญชัยว่าที่ปรึกษาของนายกกับที่ปรึกษานายกไม่เหมือนกัน
ทีนี้
ที่ปรึกษาของนายกไม่ได้เป็นตำแหน่งข้าราชการเนี่ยจะมาเล่นแร่แปรธาตุในลักษณะนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
มันเปลี่ยนพยายามศรีธนญชัยเปลี่ยน wording นะครับหลายคนก็เข้าใจว่าที่ปรึกษาของนายกไม่ใช่
อืม อืม
ข้าราชการการเมืองและไม่ใช่ผู้ดำรงตำแหน่งก็ไปเถียงกันเรื่องนี้ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ฮะ
อืม ค่ะ
คือพอคุณเป็น เป็นที่ปรึกษาของนายกที่มาได้ มันก็ต้องหาว่าที่ไปของการหมดสิ้นของตำแหน่ง
อืม
หมดสิ้นของตำแหน่งที่ปรึกษาหนึ่งคือนายกไล่ออก สองหมดไปตามสภาพถ้านายกนายกหมด
นายกพ้นจากตำแหน่ง
ผลจากตำแหน่งก็ให้หมดไปตามแต่การว่าผลไปตามเนี่ยมันต้องมีระเบียบรองรับนะฮะไม่ใช่ผลโดยไปโดยปริยายคือมามีมาด้วยกฎหมายไปก็ต้องด้วยกฎหมาย
อืม
ดังนั้นพอไปดูกฎหมายของการหมดสิ้นวาระของที่ปรึกษาของนายก เขาให้อ้าง ตามระเบียบข้าราชการการเมืองนะฮะ
ใช่
อืม
ให้อ้างอิงตามระเบียบข้าราชการการเมืองการพ้นจากตำแหน่งของที่ปรึกษาของนายก ให้ใช้ระเบียบข้าราชการการเมือง แล้วที่สำคัญ คุณ เศรษฐาหมดวาระสิบสี่สิงหาเพราะศาลรัฐธรรมนูญสั่ง
ครับ
สิบห้าสิงหา วันถัดมาสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ออกหนังสือฉบับหนึ่ง แล้วข้อ สองจุดสอง เขียนไว้ชัดเจนว่า ให้บุคคลที่มาตามคำสั่งนายกรัฐมนตรี ตามมาตรา สิบเอ็ด วงเล็บ หก ที่ที่อ้างอิงตั้งที่ปรึกษานั่นแหละฮะตามระเบียบราชการแผ่นดินพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ ผลไปตามตำแหน่งตาม ตาม ระเบียบข้าราชการการเมืองทั่วไปด้วย เป็นหนังสือรับรองจาก สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีออกวันที่สิบห้าด้วย ดังนั้นหลักฐานมันชัดว่าคุณมาด้วย ด้วยตำแหน่งด้วยด้วยการแต่งตั้งและอ้างระเบียบบริหารราชการแผ่นดินคุณไปจากตำแหน่งผลจากตำแหน่ง ด้วยระเบียบข้าราชการการเมือง
อืม ค่ะ
ที่มาที่ไปมันชัดเจนว่าเป็นข้าราชการการเมืองครับ
ครับ
อืม
น็อกน็อก
<chuckles> ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งค่ะ เรื่องของ เอ็ม โอ ยู สี่สี่ ทางคณะคปท.มีจุดยืนอย่างไรบ้างล่ะคะ
ก็ก็เรื่องนี้เราเราคัดค้านอยู่แล้วผมเห็นด้วยกับเลขาธิการกฤษฎีกาฮะ เราอย่าไปเรียกว่าพื้นที่ทับซ้อน
อืม
ถ้าเป็นพื้นที่ทับซ้อนมันก็จะอ้างสิทธิ์กันไปทั่วนี่เป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์
ค่ะ
เขมรเขาอ้างมาเราไม่ยอมรับเลยฮะ
ใช่ครับ
อืม
ไม่แค่อ้างสิทธิ์อย่างเดียวถ้าอย่างเงี้ยอย่างที่หลายท่านบอกนะครับคุณนันทิวัฒน์ก็บอกถ้าสมมุติไทยอยากจะขีดเส้นอ้างสิทธิ์ไปทับเกาะกูดเกาะกงด้วยอ่ะเอาไหม
ผมลากไปทับพนมเปญแม่งเลยครับ
เออก็ลากไปนู่นอ่ะแล้วอ้างว่านี่คือพื้นที่ทับซ้อนเจรจาแบ่งครึ่งพนมเปญอ่ะ
เออ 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 เออ
ดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้ผมคิดว่าหนึ่งคือเรื่องเรื่องพื้นที่ที่อ้างว่าทับซ้อนเราควรเรียกอ้างสิทธิ์เนี่ย
อืม
ไอ้เนี่ยเราต้องไปเจรจาแต่ประเด็นที่สำคัญที่เราห่วงใยคือว่ามันมีผลประโยชน์ ในแหล่งพลังงานที่ มันยังอ้างสิทธิ์กันอยู่แต่คุณคุณจะขุดขึ้นมาใช้ก่อนเนี่ย ผมคิดว่า มันเป็นเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน
อืม
นะครับเพราะว่า ก็ต่างคนต่างอ้างสิทธิ์อยู่ยังไม่มีการพูดคุยเรื่องเขตแดนเลยแต่คุณไปลงนามที่จะเอาพลังงานขึ้นมาใช้ก่อนก่อนพูดเรื่องเขตแดนไอ้เรื่องนี้รัฐบาลไทยลงนามเมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดในสมัยที่คุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี คุณมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเดินทางมาที่ทำเนียบรัฐบาลของประเทศไทยแล้วมีการลงนามเรื่องนี้ว่าชัดเจนนะฮะไม่ใช่กล่าวกันลอยๆคือลงนามว่าจะพัฒนาเอาแหล่งพลังงานขึ้นมาใช้ก่อนก่อนที่จะมีการเจรจาเกี่ยวกับเรื่องเขตแดน
ค่ะ อ้าว
แล้ว
แล้ววันเออ
แล้ว คุณแพทองธารก็มาประกาศเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐว่าจะต้องเอาพลังงานขึ้นมาใช้ด้วย
อืม แล้วแบบนี้มันจะไม่ขัดกับ เอ็ม โอ ยู สี่สี่ เหรอคะ ที่มีหลาย ๆ คนของรัฐบาลบอกว่ามันเป็นเหมือนแฝดอินจัน มันต้องเจรจาควบคู่กันไป แยกส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้อะค่ะ
นี่ไงฮะรัฐบาลกำลังพูดความจริงไม่หมด
อืม
รัฐบาลกำลังหลอกเราไปทะเลาะว่าไทยจะเสียเกาะกูด
เออ
อืม
เราไม่ได้ทะเลาะเรื่องเสียเกาะกูดเรากำลังตั้งคำถามเกี่ยวกับไอ้ผลประโยชน์ทับซ้อนที่คุณกำลัง
เออใช่ครับ
ที่คุณกำลังเล่นแร่แปรธาตุไปลงนามกันไว้ก่อนแต่เขาลากเราไปทะเลาะเรื่องเกาะกูดเรื่องเขตแดน
ครับ ใช่แล้ว แล้วแมวที่ไหนไปลงนามใน เจ ซี ล่ะอ่านี่เงียบครับ
ใช่ครับ
เจ ซี ล่ะใครลงนามอ่ะ
อ่า มี เจ ซี สี่สี่ อีกถูกไหมคะ
ใช่ไอ้ตัวนี้ตัวร้ายเลย
เออ นายกกับนายกเซ็นร่วมกัน
นะ เออ
ใช่ครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ไทยก็ยังยึดยึดข้อตกลงกับฝรั่งเศสมาโดยตลอดนะก่อนที่จะมีการลงนาม
ใช่ครับ
เอ็ม โอ ยู อ่ะ
อ่า
มันมีมันเริ่มมีปัญหาเฉพาะตอนคุณไปลง เอ็ม โอ ยู อ้างเป็นพื้นที่ทับซ้อนก่อนหน้า เอ็ม โอ ยู สี่สี่ เขาเขาใช้อ้างสิทธิ์มาโดยตลอดไทยก็ยืนยันว่ามันเป็นของไทยมันเป็นของไทยมันกลายเป็นพื้นที่ทับซ้อนเมื่อปีสี่สี่ได้ไง
ใช่
ดังนั้นเนี่ยคือถ้ายืนยันก่อนหน้านี้ตามหลังจากที่มีสนธิสัญญาฝรั่งเศสมามันยืนยันอยู่แล้วว่ามันเป็นของไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เกาะกูดเป็นของไทยไหลทวีปของเกาะกูดมันก็ต้องขยายออกไปด้วยพื้นที่ทางทะเลก็ต้องควรขยายออกไปด้วย
ใช่ครับ
อย่าไปยกย่องกัมพูชาว่าเขาอุตส่าห์แหวงให้ไม่ใช่หรอกครับ
อุ้ยไอ้นั่นบ้าแล้วครับบอกเส้นเขาเขาอ้อมเกาะกูดเลยแล้วไงไอ้เวรไม่มีความรู้เลยไอ้บ้า
เหมือนเหมือนจะไปขอบคุณเขาเลยเขาอุตส่าห์แหวงให้
เออไอ้เวร
เหมือนเหมือนเหมือนเขาเป็นพระคุณกับประเทศไทยไม่ใช่นะครับ
เออไอ้เวร
<laughs> สุดท้ายค่ะ อยากให้คุณตั้มฝากถึงพี่น้องประชาชนหน่อยค่ะว่าภารกิจเร็วๆนี้ของคปท.มีอะไรที่จะให้ประชาชนติดตามบ้างคะ
ผมว่าสามเรื่องที่ที่เราคุยกันมาเป็นภารกิจของคปทที่ที่เร่งด่วนในการตรวจสอบรัฐบาลนะครับแล้วก็ใช้สิทธิ์โดยชอบตามรัฐธรรมนูญนะครับอาทิตย์หน้าเนี่ยวันจันทร์ก็จะไปยื่นครม.นะครับว่าถ้าครม.รับรองคุณ
กิติรัตน์
กิติรัตน์ ณ ระนอง ในการประชุมครม.ที่สิบ สิบเก้าที่จะถึงเนี่ยแต่เราจะไปยื่นก่อนวันจันทร์เพื่อทักท้วงให้ก่อนนะครับว่าถ้าสิบเก้า รับรองคุณกิติรัตน์มันจะเข้าข่าย เข้าข่ายผิดกฎหมายทั้งครม.
ใช่
อืม
อย่างที่ผมอ้างไปเมื่อกี้ว่ามันมีตัวมาที่ไปของคุณกิติรัตน์แล้วสองคือว่า คณะกรรมการคัดเลือกเนี่ย มันมีประเด็นที่คุณสถิตย์ ลิ่มพงษ์พันธ์เป็นเป็นประธานการคัดเลือกเนี่ย มันมีประเด็นเรื่องของผลประโยชน์ขัดแย้ง ซึ่งต้องใช้อำนาจศาลปกครอง
ครับ
อย่าลืมคุณสถิตย์ ลิ่มพงษ์พันธ์เนี่ย ศาล ฎีกาสั่งให้ร่วมชดใช้ความเสียหายแก่รัฐ หกจุดหก หมื่นล้านบาท คนที่ต้องบังคับโทษและเรียกเอาเงินคือกระทรวงการคลัง
ครับ
แต่กระทรวงการคลังยังไม่เรียกเอาเงิน
อืม
แต่กระทรวงการคลังไปแต่งตั้งคุณสถิตซึ่งต้องเรียกเอาเงินเนี่ย มาเป็นประธานคัดสรรมาเป็นประธานคัดเลือกบอร์ดแบงก์ชาติ
อืม
เขาเรียกว่าเป็นความขัดแย้งทางผลประโยชน์
อืม
รัฐไม่ควรตั้งบุคคลที่รัฐต้องเรียกเก็บเงินมาเป็น มาเป็นคนคัดสรร องค์กรอิสระแบบนี้ดังนั้นเนี่ย
ผิดนะครับ
มุมเนี่ย มันผิดกฎหมายตั้งแต่กรรมการคัดเลือกจนถึงบุคคลที่ถูกเสนอตัวเป็นบอร์ด
Conflict of interest ใช่ครับ ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยวันจันทร์เราก็จะไปยื่นทักท้วงถ้าครม.ไม่ฟังก็ ตอนนี้เราร่างคำร้องที่ต้องต้องยื่น ยื่นผ่านกกตยื่นผ่านผู้ตรวจการหรือยื่นผ่านอัยการให้กับศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยแล้วนะครับถ้ายังไม่ฟังรับรองอยู่ก็ผิดทั้งครม.
ครับ
นะครับก็ต้องต้องดำเนินการยื่นยื่นยื่นให้กับศาลรัฐธรรมนูญได้ได้วินิจฉัยข้อกฎหมายต่อไป
ครับ
นะครับ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
คุณตั้มครับ
ค่ะ
ครับครับครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ อ่ะ วันนี้หมดเวลาลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
แอนไป